เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านรักไทยค่ะ แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวออกจากบ้านจ่าโบ่เนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเนินที่สูงมากเนาะ ชันเนาะ ก็โค้งอะหักศอกอะ ไม่รู้ว่ารถเราจะขึ้นไหวไหมนะคะ อยู่บนดอยอยู่ใช่ไหม ยังมีอีก เทคนิคการขึ้นเขาก็คือให้เอนตัวมาข้างหน้า ใช่เหรอ เชื่อได้เหรอ
เราก็มาถึงกันที่โค้ง 1548 จุดชมวิวปางมะผ้า เขาจะมีป้ายนะ ป้ายอยู่ตรงไหนวะ ป้ายอยู่ตรงไหนนะ ก็จะมีของขายตลอดทาง เนี่ย พวกของฝากน้ำผึ้งเสื้อผ้า
ซื้อหน่อยเสื้อ40 บาทกระเป๋าก็40 บาท
บาทละ40 บาท เสื้อก็40 บาท
กี่มันไหม
กินมังไหม บรรยากาศ การค้าขายระหว่างทางนี่ก็คึกคักนะ อันนี้ก็คือ40 บาทหมดเลยปะ
ค่ะ40 บาทหมดเลยที่นี่เย็บเองค่ะ
เย็บเองนะ
ค่ะ เย็บเองขายถูกค่ะกระเป๋ายา40ใบใหญ่ๆ60ค่ะเนี่ย
ของถูกมาก
ฟังรีวิวเจ๊นี่ชุดอะไรนะเจ๊
ชุดน้องอ่อยผัวค่ะเย็บเอง100 เดียวค่ะ ที่ซื้อซักชุดหน่อยค่ะ
นี่นะแม่ค้าอารมณ์ดีนะใครผ่านไปผ่านมาผมว่ามันแวะซื้อของที่จะถูก ใช้ได้เลย
เอามันไหมเอามันไหม
นี่ก็เอามันไหม เจ้านะ เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินแล้วเดี๋ยวไปกันต่อนะแวะไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบวันนี้เรานอนใกล้ๆ เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อไป บ้านรักไทยเลยนะแล้วก็แวะเที่ยวไปเรื่อยๆ ไปดูกันว่ามันจะผ่านที่เที่ยวตรงไหนอีก Let's go. ตอนนี้เราก็อยู่ที่โค้ง1864นะครับ ซึ่งเราก็จะแวะกินกาแฟพักรถกันที่นี่ก็อีกประมาณ20กว่ากิโลก็น่าจะถึง ปางอุ๋ง และเราค่อยไปถ่ายรูปนั่งเล่นอะไรเสร็จค่อยเข้าบ้านรักไทยนะครับ นี่ให้ดูร้านกาแฟน่ารักนะ นี่ท่านนายังไม่เกี่ยวน่าจะสวยมาก เห็นไหมวิวทุ่งนาเห็นไหม จุดถ่ายรูปเช็คอิน อีกหนึ่งสถานที่ สายมอเตอร์ไซค์น่าจะแวะกันเยอะมาก
วันนี้จะเป็นการขับรถที่ระยะสั้นกว่าทุกวันนะคะ ซึ่งบ้านรักไทยเนี่ยจะอยู่ห่างจากบ้านจ่าโบ่ไปประมาณ 70 กว่าโลเองค่ะ จากแยกนี้นะคะ ถ้าเราตรงไปเนี่ยก็จะไปบ้านรักไทยเนาะ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายอีกแค่ 6 กิโลก็จะถึงปางอุ๋งแล้วค่ะ
ถ้าตรงไปไปบ้านรักไทย
เดี๋ยวเรามาแวะทานมื้อเที่ยงกันก่อนนะคะ ที่ร้านลุงปาละค่ะ ซึ่งลุงปาละเนี่ยเป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ย้ายมาอยู่หมู่บ้านรวมไทยเป็นหลังแรกนะคะ
เออ เออ ตรงนี้แหละ
ตอนนี้ก็ มาแวะร้านข้าวก่อนถึงปางอุ๋ง700 เมตรได้ ซึ่ง คาเฟ่เฮาส์ เติมพลังก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย กินข้าวเสร็จแล้วจะเข้าไปถ่ายรูปข้างในแล้วก็ ค่อยไปบ้านรักไทย เป็นไงวะเพื่อน ฮะ สบายนะหน้ามึงอิดโรยจัดเลยวะ จริงแล้วมันทำเวลาไม่ได้นะเพราะว่า
ทำไม่ได้เลยแหละ
โค้งไม่เท่าไหร่มันชันด้วยนะ
มันจะรุดโค้งอันตรายแล้วขับเรื่อย
นี่ครับเดี๋ยวเราก็กินข้าวกันก่อน เติมพลังหน่อยแล้วเข้าไปถ่ายรูปเล่น
ดูชื่อมันดูไปเลยนะ
ครับ นี่นะครับ
สมัยเริ่มต้นโครงการหลวงปางอุ๋งเนี่ยในปี 2528 คุณลุงก็จะเริ่มปลูกกาแฟนะคะ แล้วก็พัฒนาและส่งเสริมอาชีพเกษตรกรที่ราบสูงในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ข้างในก็จะเป็น ที่ร่มรื่นให้เรานั่งรับประทานอาหารกับกาแฟ โอ้ยรู้สึกได้พักตูดได้พักคันเร่งหน่อยโอ้โหฟังชัวร์ นี่นะครับกินข้าวกันครับ
นี่แกงเหรอนี่แกง
ไก่อุบ
ไก่
เอ้ยไม่ใช่ไก่โคกเค้กอะไรอันนี้
ไก่กระโทก
ไก่กระโทก
นี่ไข่
ไข่อุบอันนี้ไก่อุบ
นี่ไข่ คล้ายๆไข่ลูกเคยเลย
เหมือนกัน
ถ้าจะอยาก
แล้วกินเลยกินเลย
อันนี้คืออะไร
ลาบคั่วเหนือ ลาบแบบภาคเหนือ
ต้มยำ
ไข่ทอดคั่วพริกแกง
เยอะโอ้โหเมื่อก่อนมีแค่ประตู นี่ร้านอย่างเดียว ตรงมาเลย ไปเลยไปเลย
10ค่ะ นั่งได้2คนนะคะ
อันนี้มันเข้าได้สุดแค่ตรงไหน
แค่ 500 เมตรค่ะลานจอดรถด้านในค่ะ
ที่ เย้
ปางอุ๋งตั้งอยู่ในโครงการสวนป่าพระราชดำริปางตอง2นะคะ อยู่ในอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะ ซึ่ง
จะมีค่าเข้าแค่คนละ20 บาทเท่านั้น แล้วก็ค่ากางเต็นท์นะคะ คนละ30 บาทค่ะที่นี่เนี่ย
ขนาดตอนเย็นก็อากาศดีนะเนี่ย
เป็นจุดกางเต็นท์ที่นิยมมากในหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยจะมีหมอกลอยอยู่เหนือน้ำอีกด้วยค่ะ
บ่าย 2:30เราก็มาอยู่กันที่ ปางอ่างเก็บน้ำปางอุ๋งนะ น่าใช่ป่ะอ่างเก็บน้ำป่ะไม่รู้อะปางอุ๋งอะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ ร่มรื่นเงียบสงบ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันอาจจะดูก่อนว่าล่องเรือไม้ไผ่อย่างนั้น คนเยอะอยู่นะ ก็สวยดีนะ มันไม่มีไอ้หมอกลอยจากที่มันต้องมีหมอกลอยจากน้ำนะฮะอากาศต้องเย็นๆหน้าหนาว ดูนะครับดูนะครับบรรยากาศ ล่องเรือตอนบ่ายร้อนร้อน
ถอดเสื้อก่อนที่จะบอกว่าร้อนนะ เย็นสบายนะแบบนี้
เฮ้ยห่านนี่ไงนี่
หง
นี่ กลัวกลัวกลัว มาเอาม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 า ไม่แกล้งอ่ะไม่แกล้งอ่ะเรือ
เจอกันอีกทีตอนเย็น
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านรักไทยนะครับ เย็นวันที่ 18 พฤศจิกายน 67 ฝนก็ ลงมาแบบ นิดหน่อยนะ อากาศก็ค่อนข้างดีน่าจะประมาณ 15 องศาน่าจะได้อยู่ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงมาแล้วนะครับ เริ่มหนักแล้ว เนี่ยสายมือเนี่ย หลบฝนก่อนหลบฝนก่อน
แล้วเราก็มาถึงบ้านรักไทยแล้วนะคะ เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนนานที่ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยอพยพไปจากตอนใต้ของจีนนะคะ ในช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบบคอมมิวนิสต์นะคะ ชาวบ้านที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพูดไทย พูดจีน พูดไทยใหญ่ได้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ พูดได้หลายภาษามากอะ
ฝนก็หยุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เบาลงก็ มาครับมาเที่ยวโอ้โหสวยมาก เนี่ยเสียดายเนี่ย นี่ สวยสวย อากาศโคตรดีเลย ดูนะครับนี่ มีร้านมีนั่งกินริมน้ำแล้วถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะดี เป็นไงเป็นไงใช้ได้ไหม ใช้ได้นะดูดิ ดูเรือดิโอ้โห มันสวยตรงไฟนี่แน่แบบมีพวกเต็งหลังอะไรห้อยแบบว่า สีมันโดดเด่น ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนที่เราน่าจะต้องเลือกหาอะไรกินนะบาร์เบอร์อะไรเงี้ย เห็นว่าอยากกินมาลาขาหมูอะไรพวกนี้ ตอนเช้า หรือตอนเย็นดี นี่มาลา ใช่ไหมที่อยากกินอ่ะ หมอตรงนู้นเหรอ อ๋อ อ๋อ ร้านน่ารักดีนะ เดี๋ยวไปเดินดูว่า อู้ฝั่งนี้สวยนะมองออกไปซ้ายมือ มองออกไปซ้ายมือมันเห็นเรือแบบว่า มุมมันสวยอ่ะสวยกว่ามองจากฝั่งนู้นเข้ามา อู้ วันนี้กินชาบูบนเรือกันได้ด้วย
นี่มีน้ำด้วยออมเห็นดู ให้ดูน้ำ
นี่ครับ มีเช่าชุดจีนใส่ด้วยนะครับน่าจะชั่วโมงละ100 บาท
มันเป็นนั่นด้วยไลน์แมนยูชอยอะ
ไหนบอกไม่เย็น
อันนี้นะครับนี่ก็คือข้าวหมูมันโถ
เห็ดหอมอะไรวะ
เห็ดหอมผัดอะไร
กินฝากท้อง ด้วยกินอาหารจีนผสมอาหารไทย เขาเรียกว่าอาหารจีนปะ
อาหารจีนยูนาน
จีนยู่นาน เฮ้ยเพื่อนเรียนโรงเรียนจีนมาลองพูดภาษาจีนแนะนำ
ว่าไอ้นี่
ชื่อจีนชื่ออะไรทำไมเรียน
ยื้อหุย
ฮะ
ยื้อหุยมึงชื่ออะไร
แซ่อะไรแซ่
ชื่ออะไร
เจินเซาชี
จริงปะ
จริง
แต่ว่าอะไร
ไม่รู้
ชิมหน่อยดิชิมหน่อยชิมหน่อยรสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงอร่อยอ่ะเฮ้ย มันโถข้าหมูมีมันโถนึ่งกับมันโถทอดนะครับนี่เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติเป็นไง หวานตัดข้าวหรือว่า
ต้องปรุงหรือเปล่า
นี่นะอันนี้ปะนี่ไงน้ำจิ้ม
เพราะมัน
หวานปะ
เนี่ยน้ำส้มเนี่ย
ลองชิมดิ
แล้วแต่ใครจะชิมก็บุมเอาสิดิถ้วยใครถ้วยมันเนี่ยเอา
ใช่เข้าทาง หวานกลมกล่อมนะ
หรือว่าเรายังไม่ได้คนมันหรือเปล่า
ไม่หวานหรอก อาหารจีนมันจะออกเค็ม
เค็มมัน
น้ำหวาน
นี่ไงเค็ม
อาหารจีนอะใช่ปะมันต้องเค็มใช่ปะห้ามหวาน
โอ้สองลูก
นี่มันต้องกินนั่งๆอย่างนี้น่าจะอร่อยกว่า
นี่มาแล้ว
ชิม น่าดี อย่างนี้นั่งเรืออย่างนี้เท่าไหร่อะพี่
เริ่มต้น 2,350 ถ้า 4,550
หรอ550 บาทนะครับใครอยากจะขึ้น ก็เรือประมาณนี้กินกับกินน้ำชา นี่ก็คือบรรยากาศ โอ้ใช้ได้
ให้ท่านฮ่องเต้ถ่ายรูปให้ฮ่องเต้
นี่ดู การลีนน้ำชาลีนยังไง
ไม่รู้
สิเอ้ยมาร์ทมึงได้วะ นี่ครับเราก็จะออกเรือไปที่แกนไลน์ได้เลย ติดการ์ตูนแล้วกู นี่ ดูบรรยากาศ นั่งจิบน้ำชา พร้อมกับชมบรรยากาศ เรือจีนนะครับ ทั่วน่านน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปดู ว่าจะมีหมอกขึ้นจากไอ้น้ำไหมเนาะบ้านรักไทย
อากาศเย็นนะเนี่ย17 องศา
อากาศหนาว แต่
ไม่มี
แต่ ไม่มี
ไม่กล้อง สวัสดีครับ เช้าวันที่ 4เราก็ จะเอารถมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนใช่ปะแล้วก็ กลับไปกินข้าว อาจจะล่องเรือตอนเช้าอีกรอบนึงแล้วกลับไปกินข้าวแล้วก็ ออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านแต่งชุดทำหน้านะเราจะให้แอดมินแป้งเรามาแต่งตัวเป็น ห้องฮาว มองโกหรืออะไรจีนยูนาน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง คนตัวดำใส่ชุดจีน แล้วยืนอยาก
เป็นนี่ใช่ปะ สีดำ
ได้หมดแหละที่ไหนก็ได้
ราคาล่องเรือของที่นี่เนี่ยก็จะเท่ากันหมดในช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะนะคะแนะนำให้จองเรือล่วงหน้าเพราะว่าเรือเนี่ยมีจำกัดนะคะแล้วก็หาเรือว่างยากมาก
โอ้ใส่มีเสียวอ่ะ
มาจากไหนครับพี่
กำแพงเพชรครับ ไม่น่าบอกเลยอายเลยอายทั้งจังหวัดเลยทีนี้
โอเคปะ กินดีนะ
พูดถึงที่พักในบ้านรักไทยนะคะ เรามาพักกันที่วันเล่เฮาส์ค่ะ จะอยู่ช่วงกลางๆของหมู่บ้านนะคะ เข้ามาก็ชอบการตกแต่งของที่นี่มาก ดูไม่เหมือนใครด้วยค่ะ ห้องพักของเราเนี่ยก็จะราคา 2,500 พักได้ 4 คนนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีอาหารเช้า มีเครื่องซักผ้าด้วย ถ้าใครกำลังมองหาที่พักก็แนะนำที่นี่ค่ะ ดูดีมีสไตล์ เจ้าของบ้านก็น่ารักมาก
ซื้อของจากบ้านที่นี่แล้วก็
ไม่เหมือนอยู่ประเทศไทย
พัดลมเสียงน่ากลัวเลย ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ไม่มีคนร้องแล้ว
เดี๋ยวนี้นี่เขาไม่
เรามายืนที่ตรงนี้
ไม่เสลียงานไป
ขอพี่เขาติดรถไปด้วยเดี๋ยวเราเอารถไปจอดที่อบตแม่สามแลบ อุ้ย สวยนะพี่นะ